โคตรปลาร้าเลย อืมน้อง Lisa ด้วยนะฮะ โอ้ยังเดือด แต่อร่อยมากรสชาติจัด โอ้โห สวัสดีครับ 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 ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้าน MESA Thai Cuisine นะครับ อยู่ใน LA วันนี้ ร้านนี้มีของเด็ดก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือนะฮะ ส้มตำผัดกะเพรา ผัดกะเพราถาดผัดกะเพราผัดกะเพราถาดปลาหมึก และร้านนี้ก็เป็นร้านประจำของน้อง Lisa ด้วยนะฮะ เขามากินยำมะม่วง ซึ่งเราไม่ได้สั่งในวันนี้ และนี่ก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำดูน่ากินมาก เครื่องแน่นๆ จุกๆ ท็อปปิ้งจัดๆ มีตับ มีหมูสับ มีลูกชิ้น แล้ววันนี้ที่เราสั่งมาก็คือเป็นเส้นหมี่นะครับผม น้ำซุปน่าน่ากินมาก น้ำซุปข้นเข้มข้น โอ้โห อันนี้คือผัดกะเพรานะครับ ผัดกะเพราปลาหมึกถาด มาพร้อมกับไข่ดาว โอ้ที่ผัดกะเพรามานี่คือแบบเข้มข้นมาก ไม่แปลกเลยว่าร้านนี้ทำไมคนมาเยอะนะฮะ โอ้โห อันนี้เราสั่งมาเป็นหมูนะเนาะหมู นี่มีแค่หมูด้วย โอ้ยอยากอยากกินแล้วเนี่ยอยากกินแล้วและนี่ก็คือแหนมข้าวทอดแหนมข้าวทอดร้านนี้เราไม่เคยสั่งมาก่อนเลยทีนึงไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยว
ไม่รู้ว่ามันใส่อะไร
มาลองกินกันอันนี้คือส้มตำลาวส้มตำลาวกุ้งสด สีมันน่ากินมากเลยเรามาดูกันว่ามันจะเด็ดแค่ไหนนะ นี่มากินกันสามคนจริงๆบอกเลย โอ้ ไป อุ้ยเอาเอา ไม้ตกไปในกะเพรา โอ้ยตกในไหนไม่ตกตกในกะเพราด้วย
เกี่ยว
ขอลองชิมนี่เลย น้ำก๋วยเตี๋ยวเรือ โอ้โห โคตรเข้มข้นเลยอ่ะ ชาติรสชาติรสชาติดีมากรสชาติทำถึงมาก ดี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  อันนี้ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำ เครื่องเครื่องแบบโคตรโหด น้ำต้มยำครับ อันนี้เหมือนเมืองไทยมากๆ
แหนมแบบเปรี้ยวสะใจมาก
ถั่วแบบ ถั่วเผ็ด เค็มเปรี้ยว เด็ดจริง มีนี่จ้าต้มแซ่บหม้อไฟ นี่ต้มแซ่บกระดูกหมู ตักเห็ดโชว์ไปหนึ่งที สีมันถูกต้องเนาะมานะครับ รีวิว แบบไม่จกตาหน้าวันนี้หน้าตามันเครียดนะวันนี้หน้าตามันเครียดเลยนะ อืมอืม
อืม อืม อืมอร่อยมาก
อืม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นี่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำฮะ
อืม อร่อยเหมือนเดิม
ผัดกะเพราปลาหมึก เป็นเมนูที่มาทุกครั้งก็ต้องสั่งนะ โอ้ ปลาหมึกจริงๆนะ อืม หมูกล้อง แต่กะเพราเขามากี่ครั้งก็ไม่มันก็เป็นอย่างนี้นะ ไม่ต้องปรุงเลยไม่ต้องราดเลยทุกอย่าง ใครมาต้องสั่งเมนูนี้อันนี้คือ แหนมข้าวทอด เมนูที่เราไม่เคยสั่งมาก่อน ดังนั้นเรามาลองกัน ว่าจะเป็นไงเครื่องครบ ถั่ว ขิงหอม ไปฮะ รู้เปรี้ยวมาจากแหนมหรือว่าเปรี้ยวมาจากมะนาว มันดีกว่าที่คิดไว้อะที่ที่คิดไว้มันจะแบบไม่ค่อยเท่าไหร่ตำลาวกุ้งสด มันต่างจากตำไทยกุ้งสดก็คือแค่ปลาร้า
เราเขาบอกกินตำปลาร้า
แล้วมันต่างยังไง ดูสีดูสีน้ำดิ ดูสีน้ำก็แบบรู้แล้วว่ามันต้องเด็ดอ่ะ
มีโชว์ด้วย
โอ้ย ตำลาวกุ้งสด อืม
ดาเมจ
โคตรปลาร้าเลย แต่อร่อยมากรสชาติจัด เมนูนี้ดีจริงเปรี้ยวๆเค็มๆเผ็ดๆรสชาติครบมาก แนะนำอีกเมนูหนึ่งฮะ ส่งเมนูนี้ไปถึง Lisa ด้วยนะ ยังไม่จบ เราจะมีต้มแซ่บกระดูกหมูต้มแซ่บกระดูกหมู หอม ใช่มันก็มีแต่ไม่เห็นข้าวคั่วลอยขึ้นมาเลยก็เลยแบบ ได้กลิ่นข้าวคั่วชัดมาก เราใส่อย่างนี้แล้วดูดี วันนี้ วันนี้ไม่มีคำว่าผิดหวังกับเมษา อร่อยทุกอย่าง ตอนนี้ บ่ายโมงครึ่งวันอาทิตย์คนเยอะมาก ที่จอดรถหายากไหม โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมกับร้านเมษา ให้ภาพมันให้ภาพมันเล่าเรื่อง บอกเลยว่าถ้าใครมา LA ต้องมากินนะครับร้านนี้ เด็ดเด็ด
วันนี้ให้แหนมข้าวทอดค่ะ อร่อยสุด หมดเกลี้ยง ดีแบบไม่น่าเชื่อ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ ค่าเสียหายของเราวันนี้คือหนึ่งร้อยเหรียญโอ้โหยังให้มันครบหนึ่งร้อยเหรียญพอดีเป๊ะขนาดนี้เนี่ย ไม่ธรรมดาจริง
ไม่พอดีมันมีเศษ
ไปนะฮะ เจอกันคลิปหน้าครับผม จบแล้วกับเมษา
คลิปหน้าก็มาใหม่อีก
คลิปหน้าก็เมษาอีก บ๊ายบาย
บาย